สงสัยต้องขยี้ตากันรัวๆนะครับเพราะล่าสุดรัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาประกาศว่ากำลังจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเก้าเส้นทางรวดโอ้โห ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอคนนี้คนเดิมแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระในคลิปนี้รบกวนทุกๆคนกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติในทุกๆครั้งที่ได้ยินเสียงของน้าด้วยกันละกันนะครับใครกดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก และสำหรับเรื่องที่น้าจะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันในเช้านี้ก็จะเป็นเรื่องของรถไฟนะครับ โดยณปัจจุบันนี้ประเทศกัมพูชายังไม่มีรถไฟฟ้าใช้กันนะหลักๆก็จะเป็นรถไฟแบบเก่าๆที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะปัจจุบันประเทศไทยก็ยังมีรถไฟแบบที่เป็นรถไฟสมัยเก่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นการขนส่งระหว่างในตัวเมืองไปต่างจังหวัด ซึ่งรถไฟระยะไกลเนี่ยคนไทยก็ยังคงใช้อยู่แต่สำหรับคนกัมพูชาเขายังคงใช้รถไฟชนิดนี้กันเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นรถไฟระยะใกล้หรือว่าระยะไกลก็ตาม เพียงแต่ทว่าล่าสุดรู้สึกว่ากัมพูชาพวกเขาจะเล่นใหญ่เล่นโตกันเลยทีเดียว เพราะเมื่อประมาณสักสามวันที่ผ่านมามันมีการประกาศจากทางรัฐบาลของกัมพูชา ว่าพวกเขากำลังจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงทีเดียวเก้าเส้นทางรวด โดยจะแบ่งออกเป็นสองโครงการใหญ่หลักๆนะครับโครงการแรกก็คือจะเป็นการปรับปรุงพัฒนาเส้นทาง รถไฟสายเก่านั่นแหละเอามาเปลี่ยนใหม่ให้เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงจะมีอยู่ห้าเส้นทางก็คือมีเส้นทางทางด่วนพนมเปญไปยังสีหนุวิล แล้วก็กรุงพนมเปญไปปอยเปต แล้วก็มีทางด่วนพนมเปญไปบาเวตหรือว่าชายแดนของเวียดนาม แล้วก็มีพนมเปญไปปอยเปตผ่านกำปงธมแล้วก็เสียมราช แล้วก็จะมีรถไฟพนมเปญที่เอาไว้สัญจรเฉพาะภายในเมืองหลักๆก็จะมีอีกห้าเส้น เห็นบอกว่าเป็นโครงการในแบบระยะยาวน่าจะเสร็จราวๆปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนอีกโครงการก็จะเป็นโครงการที่สร้างใหม่ทั้งหมดเห็นบอกว่าจะมีอยู่สี่เส้นทาง โดยจะเป็นเส้นทางที่เพิ่มเติมจากเส้นทางปัจจุบันและเป็นการสร้างใหม่ทั้งหมดให้เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูง จะมีเส้นทางวิ่งระหว่างกรุงพนมเปญไปสีหนุวิลแล้วก็ไปพนมเปญแล้วก็ไปปอยเปต แล้วแต่ละเส้นทางจะเชื่อมกับสนามบินนานาชาติเดโชแล้วก็สนามบินนานาชาติเสียมเรียบ หลักๆก็จะประมาณนี้ซึ่งโครงการนี้เห็นบอกว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งแน่นอนหลังจากที่มีการประกาศออกมาแบบนี้ตอนแรกก็คิดว่าประชาชนชาวกัมพูชาพวกเขาจะเฮโลออกมาดีอกดีใจวิดวายกระตู้วูกันเพียงแต่สุดท้ายมันไม่เป็นแบบนั้น เพราะคนกัมพูชาพวกเขาดันไม่ค่อยชอบอกชอบใจกันสักเท่าไหร่ คือมีหลายๆคนเข้ามาแห่คอมเมนต์กันค่อนข้างมากแล้วก็จะพูดไปในทิศทางเดียวกันก็คือไม่อยากจะให้ประเทศกัมพูชาไปกู้หนี้ยืมสินอะไรให้มันมากไปกว่านี้แล้วแค่นี้นี่ก็ใช้กันไม่หวาดไม่ไหวแล้วที่สำคัญก็คือพวกเขาก็ได้ยกตัวอย่างประเทศอย่างลาวที่ณปัจจุบันนี้ก็กู้หนี้ยืมสินของประเทศจีนมาติดหนี้จีนเนี่ยเป็นสิบ สิบปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณห้าสิบปีนะสำหรับประเทศลาวที่ต้องใช้หนี้ให้กับจีน ซึ่งแน่นอนถ้ามีการทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงขึ้นที่กัมพูชา รัฐบาลกัมพูชาก็คงจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจากต่างประเทศและแน่นอนก็น่าจะเป็นจากประเทศจีนนี่แหละหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นจากประเทศไทยและตรงนี้นี่แหละที่ทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาพวกเขาไม่ค่อยจะสนับสนุนให้มันเป็นแบบนั้นทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนกัมพูชากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องเรื่องนี้คอมเมนต์แรกก็บอกว่าหาเรื่องกู้เงินอีกแล้วและคราวนี้จะกู้อีกเท่าไหร่ล่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้นำของเขมรทำไมพวกคุณถึงชอบโอ้อวดอะไรแบบนี้ประชาชนตอนนี้ไม่มีเงินจะกินกันอยู่แล้วต้องออกไปทำงานที่ประเทศไทยแล้วยังจะหาเรื่องกู้เงินอีกเหรอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ที่ผลักดันให้พวกเราไปทำงานที่ต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่มีความสามารถที่สุดในการอวดแต่พวกเขาไม่มีความสามารถในการปกป้องวัฒนธรรมของเราไม่สามารถรักษาป่าไม้ของเราได้ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าอีกนานแค่ไหนที่เราจะได้กลับมาเลือกตั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพอเธอหยุดเถอะอย่าสร้างอะไรมากไปกว่านี้เลยลำพังแค่ดูแลรักษารถไฟณปัจจุบันนี้ให้มันยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมยังทำไม่ค่อยจะได้หรือเอาที่มันง่ายไปกว่านั้นแค่ทำความสะอาดถนนหนทางให้มันน่าใช้แค่นี้คุณควรจะทำก่อนดีไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าหากพวกคุณกู้รับรองเลยว่าเราคงจะต้องเป็นหนี้ยาวๆอีกอย่างต่ำห้าสิบปีคนกัมพูชาไม่ต้องการสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการระบบชลประทานโปรดเอาเงินทั้งหมดไปทำชลประทานหรือไม่ก็เอาไปจ่ายค่าที่ดินให้กับชาวนาเพื่อที่พวกเขาจะได้ทำการเกษตร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นผู้นำมายาวนาน สามสิบถึงสี่สิบ ปีตลอดระยะเวลายาวนานขนาดนั้นทำไมเราถึงไม่มีรถไฟดีๆใช้ที่เห็นก็มีแต่พวกคนใหญ่คนโตเท่านั้นแหละที่มีรถดีๆขับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่กัมพูชาที่นี่คืออาณาจักรแห่งการโม้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วทำไมรัฐบาลไม่ใช้เงินของตัวเองสร้างจะเอาเงินของต่างชาติมาสร้างทำไมพอกู้เงินจากต่างชาติพอได้กำไรรัฐบาลก็เอาไปแต่ถ้าหากเสียผลประโยชน์คนทั้งประเทศจะต้องรับผิดชอบ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมไม่แก้ปัญหาที่ดินให้กับประชาชนดูที่ประเทศเวียดนามสิพวกเขาไปถึงไหนแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามามุกเดิมเลยเคยมีการประกาศในการสร้างรถไฟหรือว่าสร้างสะพานอะไรแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว ได้ยินข่าวแบบนี้ตั้งแต่โสดตอนนี้มีลูกห้าคนยังไม่เห็นจะสร้างอะไรเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำรถไฟสายเก่าๆให้มันดีก่อนจะดีกว่าไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคิดจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงขนาดรถไฟความเร็วต่ำยังชนกันแทบจะทุกวันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลใกล้เงินหมดแล้วสินะถึงจะทำการกู้ครั้งใหม่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเก่งเหลือเกินในการสร้างนี้คิดจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเอาไว้บริการใครเพราะณปัจจุบันนี้คนเขมรหาเงินแต่ละวันยังลำบากคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลหมดตัวแล้วแล้วก็วางแผนจะยืมเงินครั้งใหม่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วรถไฟฟ้าเก่าๆล่ะเราจะเอาไปให้ใครอย่าบอกนะว่าประเทศไทยพวกเขาคงไม่รับซื้อหรอกนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพิ่งได้รับรถไฟของประเทศไทยมาเองไม่ใช่เหรอทำไมถึงคิดจะทำรถไฟฟ้าใหม่อีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมชักจะเชื่อแล้วว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่โม้อันดับหนึ่งในอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขนาดรถไฟความเร็วปกติ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลยังพลิกชนและคว่ำบ่อยๆแล้วถ้าหากมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงล่ะอะไรมันจะเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อเถอะรถไฟเขมรแต่เจ้าของจะเป็นคนไทยไม่ก็คนจีนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าได้ยินมุกแบบนี้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าได้ยินข่าวว่าหลายวันก่อนเพิ่งจะรับเศษเหล็กจากเพื่อนบ้านไทยเองไม่ใช่เหรอ อ่าหลักๆก็คอมเมนต์ของคนกัมพูชากันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือคอมเมนต์ของคนกัมพูชาแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือไม่เห็นด้วยกับการที่จะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงในครั้งนี้ หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการกู้หนี้ยืมสินนั่นแหละคือคนเขมรเขาไม่อยากที่จะให้ประเทศชาติเป็นหนี้ไปมากกว่านี้แล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยเผื่อใครหลายๆคนยังไม่ทราบกัมพูชาเป็นหนี้จากประเทศจีนค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นการสร้างทางด่วนหรือว่าจะเป็นการสร้างสนามกีฬามรดกเดโชที่เป็นสนามกีฬาแห่งชาติของกัมพูชาเขา อันนี้ก็เป็นเงินทุนจากทางจีนนะครับแล้วก็ใช้หนี้ให้จีนเนี่ยเฉพาะแค่สองอย่างนี้ก็ยาวๆไปประมาณสักห้าสิบปีถึงร้อยปีกันเลยทีเดียวนะ อันนี้ยังไม่นับรวมสนามบินเสียมเรียบที่เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาอันนี้หนักเลยนะครับพอกู้เงินจากจีนแต่คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยดันเป็นคนไทยซะอย่างนั้นนะครับก็คงไม่ต้องบอกนะว่าเป็นบริษัทอะไรก็คือเป็นบริษัทในไทยที่เราเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนี่แหละซึ่งสำหรับแค่สนามบินเสียมเรียบแค่นี้ก็ติดหนี้ทั้งไทยและก็จีนเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่กู้เงินประเทศข้างเคียงมากที่สุดอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งคนเขมรเขาก็คงทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่อยากที่จะให้รัฐบาลของกัมพูชาไปกู้หนี้ยืมสินอะไรให้มันมากไปกว่านี้แล้วเพราะณปัจจุบันนี้คนเขมรก็ใช้หนี้กันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นะทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสจ้า